ชูมือนิ้วกลาง in the fuck และเขียน fuck the fuck daddy สนุกมากไหมพวกมึงขอชูนิ้วกลาง fuck daddy ขอเสียงปรบมือกับดาวทางและเวเฟหน่อย ถ้าคุณสุขสมหมายตบมือให้กับ fuck daddy ละหำเหล็ก สุดท้ายและท้ายสุดให้หำเหล็กสุดท้ายและท้ายสุด วันนี้สุดท้ายทิ้งทวนให้กวนใจ ถ้าคุณคิดว่าไส้อั่วแม่งทะลวงของเขาว่าจิ๋มเหล็กเจอกันแน่นอนสำหรับหำเหล็กอย่างแน่นอน หำเหล็กอยากให้คุณขยับมาด้านหน้า I say fuck you say fuck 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 คืนนี้ขอให้คุณคำว่า fuck และคุณจะทายทักกับคำว่าลูกหัวปีท้ายปีนี้ให้เห็น
And now you do what they told
Daddy.
And now you do what they told you. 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 Now you do what they told you.
ขอเสียงปรบมือกับมือกีตาร์ ขอเสียงปรบมือกับมือกลอง
โอเคท่อนต่อไป ท่อนต่อไปทุกคน ชูนิ้วกลางขึ้นมาทุกคนชูนิ้วกลางสูงสูงพร้อมกัน Fuck you we want to want to Fuck you we want to Fuck you we want สูงสูง Fuck you we want to Fuck you we want to Fuck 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 you we want to
หำเหล็กโดยสำหรับรูปที่แม่มเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ โลกาวินาศไม่เคยประหลาดสำหรับหำเหล็ก เอาชูนิ้วกลางหำเหล็ก ที่ผมแม่มได้
หำเหล็กครับหำเหล็ก
พวกมันคือเนื้อเยื่อที่ไม่เคยเยื่อใย
หำเหล็ก ไม่ใช่หำเด็กหำเหล็ก
เฮ้ย ยืนได้นะเฮ้ยโอเคที่ผมแม่มรู้สึกว่า มีการนับแบงค์ 20 ไป
วันนี้มางาน Fuck Daddy ครับ Fuck Daddy
ตบไหล่เบาๆหำเหล็กเรียกได้ว่าเป็นวงดนตรีมหากาพย์ทางดนตรีที่อยู่ในมหานครเชียงใหม่
ที่ MC ที่ ยูทูบได้
ซึ่งแม้แบบอาจจะใช้แสแลงหรอกคำว่าเฮ้ยนั่นใช่หรือไม่ใช่นะครับ และวันนี้ Fuck Daddy ในนาม Fuck Daddy ขออนุญาต
งานครับงาน
วันนี้ one by one คือการดูแลหรือ
Fuck Daddy เชียงใหม่
1% วันนี้ถ้าเพื่อนคุณไม่ไหวนั่งก่อน อย่าเพิ่งขับ เพราะว่าสิ่งสำคัญสุดคือแม่งสิ่งที่เป็นความปลอดภัยนะครับในทีมงาน
งานใหญ่เลยครับคนเพียบ
Fuck Daddy แล้วก็วันนี้
ดาวเทาเพียบ
พ่อของบูมมาคุณแม่มาด้วยนะครับ
นี่ ดู โอ้โห
GS ลูกชิ้นแม่มาจากสิ่งที่รังสรรค์จากคำว่าพรสวรรค์จากคำว่ารัดและมัดและยัดเข้าไป
นี่มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห เพื่อนกันทั้งนั้นครับโอ้โห คนค่อนข้างเยอะเลยครับวันนี้
ขอบคุณครับบิดาและมารดานะครับเอาละครับ แล้วแฮชแท็กให้ผมด้วยนะครับว่า fuck daddy นั่นคือหนาวเหน็บและหนาวจนเจ็บหัวใจสำหรับ
สวัสดีครับ เพื่อนหมดแล้วเพื่อนหมดแล้ว นี่มาแล้วดาวเช้าเรา
ขอเสียงเรา ให้เป็นคนดีอย่างที่ใครไม่เคยเห็น ให้เป็นคนเลวอย่างที่คุณไม่เคยเป็น แค่เพียงคืนเดียวอาจทำคุณหลงไหล มันมีเหตุผลลูกเป็นลุงตาย เอาเพลงรักๆใคร่ๆสบายๆบ้างมาฮะเดี๋ยวนะครับพี่หมูครับ
ครับสนุกสนุกงานสนุกครับ
ไหวไหมครับ อาจจะพร้อม แวม